ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Play อีกเช่นเคย จะบอกว่าไม่ต้องโฟกัสที่ cash นะคะใดๆก็คือรวมตัวไปเร็วนะคะ เห็น cash ลดราคาก็เลยรวมตัวไปเลยใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ซื้อเป็นแพ็คมันจะคุ้มกว่าเนอะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าบัตร วี ไอ พี มาตรงมาเสริมด้วยใดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกาชาที่ขึ้นเป็นหนึ่ง cash กันก่อนนะคะ เสียงนกเสียงกาอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรานั่งอยู่นอกบ้าน คือนกตอนนี้เยอะมาก ไม่รู้ทำไม มีอะไรกับบ้านฉันนักหนานะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรา มาดูสี ว่า เราจะสุ่มอะไรดีๆได้ไหม อุ๊ย อันนี้ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้สวยดี อุ๊ย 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 ทำไมฉันเพิ่งเห็น อุ๊ย อุ๊ย ของดี อุ๊ย <laughs> ของดี เดี๋ยวว่าได้กดหมดแน่ๆเลยอะ อุ๊ย ของดี แต่ว่า มันก็จะเป็นของซ้ำๆหลายๆอย่างมาปนๆกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาสุ่มกันเลยนะคะหนึ่ง cash เราจะวนหนึ่ง cash ไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจึ้งกับชาไหนเราก็ค่อยจะแบบ อ่า โอเค กดข้าม อุ๊ย ได้ของอัปเกรด อัปเกรด อุ๊ย แต่อัปเกรดเป็นปีกอะฉันอยากได้ของอัปเกรดค่ะ อุ๊ย อัปเกรดน่ารักก็อยากได้ดิ <laughs> อยากได้ของอัปเกรดได้ๆแล้วแต่นะคะ อันนี้ ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยว กดออกก่อน อ่า โอเค มาอันนี้ต่อนะคะ หนึ่ง หนึ่ง cash ต่อไปรวย ต่อไปรวยกันจริงๆนะคะ ต่อไปรวย โอเค ไหนดูซิได้อะไร อ่า ไม่ตกใจกดข้ามค่ะ ได้ของตกแต่ง หรือว่าเราจะไม่มีดวงจริงๆว่ะ ไม่มีดวงแหละ เออ ไม่ต้องคิดมากหรอก แค่ไม่มีดวง หรือเปล่า อันนี้เป็น วี ไอ พี Royal นะคะ ก็ ก็กดมันไปเลยละกัน <laughs> ก็กดมันไปเลยละกันนะคะ กดข้ามไปเลย อุ๊ย อุ๊ย ผม ได้ผมหน้า ผมอันนี้น่ารักด้วยอ่ะ เฮ้ย ผมคือน่ารักเวอร์ ผมคือน่ารักแบบ น่ารักอะ เออ น่ารักแบบ น่ารักแบบเวอร์วังอลังการ นะสร้าง ได้ๆอย่ามา inner สู้กับพี่นะคะ เพราะพี่เองก็ inner แรงไปนะคะ ได้ๆกันแล้วแต่ อ่า เดี๋ยวนะ ลองดู tag new ดิ อันนี้ Magic Box Magic Box ก็น่ากดนะ อ่ะ จริงๆ คือ Magic Box ก็คือน่ากด คือน้องดูเลิศมาก ชุดแดงแรงรีดจ้า แต่ อุ๊ย แต่มันเซลล์อยู่นะ อุ๊ย อุ๊ยตา อุ๊ยตาใดๆ อ๋อก็คือ makeup แบบกรีดกรายนะคะ เราลองมากดกันสักทีหนึ่งไหม สักทีหนึ่งจัดไป สักทีเดียว อ่ะโอเคได้ผม ไป ไม่เอาละ เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่าอันไหนที่มีเราสามารถกดได้อีกไหม ไหนดูไม่มี สิ้นสุดเร็วๆนี้มีไหม อุ้ยสิ้นสุดเร็วๆนี้เยอะเหมือนกันนะ อุ้ยอันนี้ยังไม่เคยกดเหรอ อ๋อ อันนี้ไง ถ้าได้ร่มอันนี้มาคือปัง แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นร่มก็คือกดไปเลย นะคะ ก็คือจะพยายามใช้แคชอย่างประหยัด ทั้งที่ตัวเองก็บอกว่าไม่มีเงินนะคะ ทั้งที่ตัวเองก็บอกว่าไม่มีเงินนะคะ แต่ก็กดอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน happy อ่า Stitch นี่รู้สึกว่าจะให้สุ่มกี่อันนะ มันถึงจะได้ของแต่ว่า ก็คือส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือแคทจะไม่ได้กดอะไรซะส่วนใหญ่ นะคะ เราจะ อ๋อ นี่ไม่เกี่ยว อันนี้คืออะไรอะ Treasure World อ๋อ อันนี้ ไหนดูดูดู reward ดิ reward ได้อะไร top ทำไมของ top ห้าร้อยดูง่อยจังอะ คือมันมีอยู่ปีหนึ่งที่พี่แบบ อยากได้ของของ top ห้าร้อยมากเลย มันคือเหรียญตาที่แม่งมีแบบ แค่ห้าร้อยคนอะเออ ที่มี ได้ได้นะคะไหนดูซิของโบนัสคืออะไรเนี่ย ก็คืออ๋อไม่มีให้แลก อะไรก็คือไม่มีให้แลกนะจ๊ะ อันนี้คือได้เหรียญ อึ๊บ มันจะมีของที่แบบช่วยช่วยเพิ่ม status ก็มีไง แต่ก็คือไหนดูซิ quest หมุนกระชา My Melody สองครั้ง ก็คือ กูมีไอ้นี่แค่อันเดียวค่ะ ไปชุดหนึ่งครั้ง Show my rock ก็คือไง ได้ item กี่ดาว ได้ item rare โอ้โห อ่ะลองกดดู อ่าได้ผมอุ้ยแต่ได้ดูดี ผมดูดี ผมดูแบบ ผมดูแบบนุ่มนิ่ม ผมดูแบบนุ่มนิ่มนะคะ โอเค ก็เรื่องของ Treasure World ไปก็คือ คือจริงๆ ไอ้พวกเนี้ย มันคือกินเงินมาก มันเปลืองเงินมากเลยนะ เอาจริงๆแล้วคือโคตรเปลืองเงินเลย ทำได้แค่บ่นนะคะ ถึงช่วงนี้จะแบบว่า ใดๆก็แล้วแต่ อุ๊ยแต่ อี วี ไอ พี นี่น่ากดสักทีหนึ่งว่ะ ไอ้ วี ไอ พี อันเนี้ยคือน่ากดมาก แม่เจ้าเดี๋ยวนะ อยู่ถึงวันไหนอะ เออใช่พี่นึกขึ้นได้นะคะว่าเราเลื่อนเป็น วี ไอ พี Royal People Pumper อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราจะได้ของด้วยนะ เราไปรับของกันก่อน เพราะว่าพี่ลืมไปแล้วว่า เออ อุ้ยแต่ Royal Bag นี่ก็น่าเอาอยู่นะตาเนี่ยเจอสวยเจอ เดี๋ยวเราไปปราสาท วี ไอ พี กันก่อนนะคะ ตอนนี้ เอ๊ะ มันต้องเข้าไปตรงไหนนะ มันคือไม่ได้เล่นนานมากจนลืมแบบว่า เออ ลืม ก็ได้กันลืม อุ๊ย ได้ชุดมานะคะ ได้ผงมา โอเค ได้ตั๋ว วี ไอ พี อุ๊ย ได้ตั๋ว วี ไอ พี เยอะมากเลยเนี่ย อุ๊ย ฉันขอไปกด วี ไอ พี อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันมี วี ไอ พี กี่อันอะ อันนี้อีก วี ไอ พี หนึ่ง อ๋อ แต่ก็คือ ใดๆคือไม่ได้ชอบสีเขียวอยู่แล้วอะนะจ๊ะ ก็เลยบอกว่า ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เรามีบัตรกาชา วี ไอ พี ทั้งหมด สิบแปด ใบ เดี๋ยวเราจะ เอาจะกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชา วี ไอ พี กัน ตอนนี้ก็คือเกือบจะเก้าโมงแหละ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชา วี ไอ พี กันโดยใช้บัตร วี ไอ พี กันเลยนะจ๊ะ เอาไหนดี ฉันอยากได้อันนี้มากกว่า ฉันใช้อันนี้ละกัน กดข้ามไปเลยนะคะ ได้ๆ ก็คือ มารอลุ้นก็คือ ไม่น่าจะได้อะไรมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีปีกกาออกมาก็คือกดข้ามไปเลยละกัน อุ้ยได้มงกุฎเด้อ ได้มงกุฎเด้อ ได้มงกุฎ ฮึบ อุ้ยอุ้ยเซบาสเตียนตกใจ อันนี้เราจะไม่ข้ามนะคะ อันไหนที่เซบาสเตียนตกใจ อุ้ยฉันได้ของฟรี <laughs> มันก็ไม่เชิงว่าฟรีหรอกแต่แบบ มันก็เป็นกำไร มันก็เป็นกำไรของฉันเร็ว ฉันอยู่ดีๆฉันก็ได้มันมา ทุกคน ไอ้คือแบบ <coughs> ขอโทษที่ดีใจแบบ <coughs> ออกมาเราวางไปเนิดนึงนะเราแบบสองไม้สองสามไม้เงินฉันได้มาเดี๋ยวเราเลือกกระชาอื่นบ้าง <laughs> อะไรบ้างนะคะจะแบบเขาจะก็แบบเออ <laughs> น้องคงบอกว่าพี่เป็นอะไรอุ้ยเซบาสเตียนตกใจอีกแล้วถ้าเกิดได้สองอันติดต่อกันนะอุ้ยนึกว่าได้สองอันติดต่อกันแล้วจะอืมอุ้ยแต่ก็ได้ของดีอยู่นะอุ้ยอันนี้ปีกก็น่ารักเด้อุ้ยได้ไข่ปะตัวละน้องตะลัก มาเราจะมากดกันอีกเดี๋ยวแค่เราจะเราจะเราจะสุ่มกันอีกนะคะเซบาสเตียนไม่ตกใจกดข้ามจ้าอุ้ยแต่อุ้ยแต่แบบ <laughs> อุ้ยแต่แบบโอ้ยดีฉันรู้สึกแบบดีโอ้ยดีเดี๋ยวเราเก็บไว้สุ่มกระชาอื่นบ้างดีกว่าเนาะเพื่อแบบว่าสวีกระชมกระชอืมได้อะไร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 ไม่เอา สรุปว่าดิฉันไปอุ๊ย ไหนดูสี ไหนดูสีแต่แบบเออมันเราได้ของอัปเกรดมานี่นะเราแบบ ลิ้นเป็นอะไรลิ้นเป็นอะไรก่อนคะลิ้นเป็นอะไรคะ ใดๆคือลิ้นเป็นอะไร โอเคไม่กดไม่ตกใจกดค่ะว่าแต่แต่ได้ผมมาเดี๋ยวนะ ตอนนี้น่าจะเก้าโมงแล้วปะ สิบโมงแล้วก็คืออุ๊ยไหนดูสิ มีอะไรมาเพิ่มไหมก็คือไม่มีอะไรอัปเดตมาเลยเหรอ คืออะไรอ๋ออันนี้คือแบบรวมกัน แต่ชุดน่ารักมากเลยอ่ะ อยากได้จัง อยากได้มากแต่คือแบบ มันไม่ตังไง โอเคเรามากดกันต่อนะคะ เฮ้ยคือคือใดๆก็คือดีใจมากเมื่อกี้ดีใจมากแม่อุ้ยจะพัดเตียนตกใจอีกแล้วว่ะ ได้อะไร อ้าว <laughs> ทำไมอยู่ดีๆก็ดวงดี ทำไมอยู่ดีๆก็ดวงดีล่ะจ๊ะ ฮะ อยู่ดีๆก็ดวงดีนะคะ ใดๆอยู่ดีๆก็ดวงดีไปเลย เสร็จไปเข้าใจ เสร็จไปเข้าใจอย่างนี้ต้องต่อด้วยรอย่อแล้วปะ อุ้ยได้ผมโอเคไม่เป็นไรจ้า เฮ้อ ก็คือใดๆก็คือสุ่มโอ้ยดีใจจนเนื้อเต้นไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอันนี้สุดท้ายพอละเราเจอเราจะ <laughs> อุ้ยเราได้คือเซบาสเตียนตกใจอีกอ๋อ ได้ผมแม่เจ้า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  หยุดดำจะได้ของฟรีอย่างเดียวไม่ได้นะอุ้ยน้ำตาก็คือแบบ โอ้ยตายพองั้นวันนี้เราเลิกสุ่มกันแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้อย่ายังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันนะ